มาเรียนคำศัพท์เยอรมันพื้นฐานจากสติกเกอร์ไลน์ของครูโบกันค่ะ Hallo Tschüss Wie geht's? Alles okay? Tut mir leid. Bitte. Gerne. Moment bitte. อุ๊ย อันนี้ยาก Schon wieder. Viel Glück. Bin am Lernen. Ich hab Hunger. ใครที่สนใจสติกเกอร์นี้นะคะ ก็ดาวน์โหลดได้ตามนี้เลยค่ะ Tschüss.